สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกคนมาคุยกัน เรื่องที่พวกเราทุกคนต้องเจอ นั่นคือ เสียงในหัวของเราเองค่ะ เสียงที่คอยบอกเราว่า เธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่เก่งพอ เธอจะล้มเหลว เสียงเหล่านี้มักจะดังขึ้นมาทุกครั้งที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ หรือเวลาที่เราเจอความท้าทาย และมันก็มักจะฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า แต่ดิฉันอยากให้คุณรู้นะว่า เสียงนั้นไม่ใช่ตัวคุณค่ะ เสียงนั้นเป็นแค่ความคิดที่สมองสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องเราจากความผิดหวัง แต่มันกลับทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปมากมาย วันนี้ดิฉันจะมาแชร์วิธีจัดการกับเสียงในหัวนี้ โดยไม่ต้องไปต่อสู้กับมันค่ะ สาม ขั้นตอนจัดการเสียงในหัวอย่างชาญฉลาด มาดูกันค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไรกับมันดี หนึ่ง ระบุตัวตนของมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงในหัวดังขึ้นมา ให้คุณลองหยุดและสังเกตมันค่ะ อ๋อ นี่คือเสียงแห่งความกลัวนี่เอง อ๋อ นี่คือเสียงแห่งความไม่มั่นใจสินะ การระบุตัวตนของเสียงนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นมันจากระยะไกล และทำให้คุณรู้ว่ามันเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริงค่ะ สอง เปลี่ยนสถานะของมัน แทนที่จะมองมันเป็นศัตรูที่ต้องต่อสู้ ให้คุณลองเปลี่ยนสถานะมันเป็นเพื่อนร่วมทางค่ะ ให้คุณรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แล้วพูดกับมันว่า โอเค ขอบคุณนะที่เตือน แต่ฉันเลือกที่จะลองทำดู ฉันรู้นะว่าเธอเป็นห่วง แต่ฉันจะไปต่อ การทำแบบนี้จะทำให้คุณไม่ได้ปฏิเสธความคิดเชิงลบ แต่คุณแค่เลือกที่จะไม่ให้ความสำคัญกับมัน และเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่คุณเลือกค่ะ สาม สร้างเสียงในหัวตัวใหม่ สุดท้ายแล้วให้คุณสร้างเสียงในหัวตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ เสียงที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เสียงเดิมดังขึ้นมา ให้คุณพูดคำพูดใหม่เข้าไปแทนที่ จากฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็น ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด จากฉันจะล้มเหลว เปลี่ยนเป็น ฉันจะเรียนรู้จากความผิดพลาด และจากฉันไม่เก่งพอ เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆ คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆ สร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ ในสมองของคุณ ทำให้เสียงแห่งความมั่นใจดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงแห่งความกลัวไปได้ในที่สุดค่ะ จำไว้นะคะ ว่าสงครามที่ยากที่สุด คือสงครามที่คุณต้องสู้กับความคิดของตัวเอง ถ้าคุณชนะสงครามนี้ได้ คุณก็จะชนะทุกสงครามในชีวิตค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ต้องการนะคะ